สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แปลกๆมึงหันหน้าออกไปตรงๆมึงขึ้นนางกัน
หันหน้าออกไปเลยลูกหันหน้าออกไปตรง
จะไปอยู่
เออ มันโผล่บอก
ๆเอาอ๋อพญานอันจิมีออก
อันนี้เนี่ยปีที่มีให้
เยอรมัน
ลูกสาวบอมีผ่าอย่างบอ
หมอนดิ
หมอนแน่นอนยังบอ
หมอนขาเอาหมอนขามาดู ลูกสาวยานโป้เปื่อย เดี๋ยวเขาสิอันแคปไปลงอัน ให้เขาด่าอีกเด้อ
บาย
ดาน้อง
อะไรคะเพิ่งเข้ามาแล้วอยากโชว์เลยเหรอเขาสิว่าอีก
ไก่โซ่เนี่ยแต่แม่โซ่บนปีประชาหน่อยลูกมันโซ่น้ำ
คนทั้งหลังอยากใส่สุดด้วยนะมาสัน สิมาบอกสู่ฟังเรื่องอันสัญญาน้องเพลงเป็นยังไงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มื้อนี้แม่น้องเพลงกับมา แล้วกับเมื่อแล้วพี่น้องคะ
เส้นสัญญา10 ปี
อีหลีติพอ
แมน
ป้าขอข้าตะเลี้ยงลูก ข่อยข้าตะเลี้ยงลูกข่อยกัน
10 ปีทำประดังกับ3 ปีแรกกับเชิญกลับบ้านแล้วกับสัญญาขึ้นเลย
ไปหนูกลับไปเลี้ยงควายมาบ่
ขันเพลงผู้มโนรมมาดังเนี่ยกับไปอยู่เพิ่งบัตรผู้มโนรมเลยลูก
ป้าซื้อเพลงออกกับตี
เอาจะความพ้นผดแม่เอ้ย จะความพ้นผดแท้ๆโอ้ย
เอาตี ซื้อเพลงยังก่อน
ผู้มโนรมตมใจ
มโนรม ภูมโนรมตมใจยังก็ไม่ลองมาได้ก่อน
บอกแล้วว่าสนุกมากฟังแล้วขนลุกมาก
คนลุกมาก
ไกด์จากแม่จินส่งมาแล้ว
ล่าสุดแม่จินตลาบอกว่าให้อัดเสียงน้องเพลงสดๆไปให้ฟังหน่อย
ใช่
ตอนที่ซ้อมน่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะได้เจอแม่จินหรือเปล่าเพราะจะอัดแยกถ้าบารมีหนูถึงหนูก็จะไปอัด MV คู่กับแม่
ตาแพ้วแพ้วเด่นมักแม่จินภาษาก็ยังไม่ร้องเพลงครูแม่จินเด้อสิบอกให้มันเป็นศูนย์เลยบอก
แต่แค่ภาพ ของเบอร์เป็นพีจิงน้ำเด้อ
ศูนย์แล้วศูนย์แล้วศูนย์แล้ว
แต่แค่ภาพเป็นติ้งกันเป็น FC โดยตรงแม่จินเพิ่นยังไม่เกิดเป็นฟีเจอร์เดี
แม่หนูเป็น FC ตัวจริงแม่นะ
ก็ย้อนตัวจริง
ใช่สิเอามันเถ่า
แถวแต่ว่าปี ที่เขาใช้ปีไง
อีเท้าซ้ายเปย์
แม่เรานั่นอยากสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่เขาน่ะมันรุ่นเก่า
จักเกาบอกเกา
เอาบอกความจริงเด้อข่อยนี่พี่น้องนะ FC ติดตามข่อยคนพี่น้องจูเลยว่าข่อยนี่ร้องเพลงแม่จินตลา ได้เกือบสุเพลงข่อยจะบอกเลย
แตงโมแตงโมแตงโม
เว้ย
แตงโมลูกโตๆหวาน
ตั้งแต่เพลงเก่าๆคุณน่ะก็ยังร้องได้
ผู้บริหารลุคนี้ ใช่ครับพ่อ
ในละมีสาวน้อยเพลงสวยหวานน่ารัก
เดี๋ยวผู้บริหารจะไปเบิ้งงานกับระยะไปที่20
ขอบคุณค่ะ
กว่า30
ที่จริงนะมันเป็นนักศิลปินเอาเซ็กซี่นิดนึงสิ เห็นไหมมันก็สวยนะอย่างเงี้ยเห็นไหมพ่อเห็นไหม
ก็สวยอยู่แต่ว่านั่งบ้านพร้อมเจ็แบบนี้ไง
หันหน้าไป
อัน
บอกแบบมันบ่จิ้นตาซื่อ
ก่อนที่เส้นย่านะก่อนที่เส้นอย่างกับขีดสิถามอย่างกับถามมาใช่ไหมเส้นละ10 ปีเจ้นี่ อัน คำถามนะ
เออผู้ใดแม่บอก
พร้อมกันมาถามนะท่าน
เออ
ถามก่อนเรื่องขันเส้นละใบถามได้10 ปีนี่
เออเออ
เออใครอยากเสียญาติอามาหาล้านใช่ไหม
เออรู้แล้ว
อันมาได้คุณบอกท่าน
เพราะอะไร
อันน้องสีได้อันแต่งตัวแบบได้จ้าสินะคุณก็ถามแบบว่าก็ถามธรรมดานี่ละ
แต่งตัวแบบใดหมายความว่า
อัน แบบว่าความหมายคือ
ความหมายคือเพิ่นเป็นห่วงกลัวว่าน้องมาอยู่เซ็นสัญญาแล้วสิจับน้องไปแต่งแบบโป๊เปื่อยยังสิบอก
เป็นห่วง แมน
อ
ขอว่าบ่ต้องยาดอกปูเปลือกให้เวลามันสิใช้เองดอก20
ืม
ขึ้นน่ะอันน้องอาจจะบ่กล้าใส่เออเดี๋ยวอีกจักหน่อยแต่อีก2
<laughs>
ปีนี่แหล้วน้อง20ก่อน
เออ
ตะกี้น้ำตามันกับบ่กล้าใส่กันซุมือนี่หามันใส่แล้วชุดน่ะ
เออ อันความเข้าใจอยู่ด้วยความเป็นแมนนี่แบบว่า
ผมก็เป็นห่วงเป็นห่วงก็เรียกว่าตลก
หนึ่งก็คือความที่แบบว่าวิเซ็นสัญญา10 ปีนี่คือเงื่อนไขคืออีหยังแน่สินะที่จริงเราก็มีเอกสารเป็นบอให้เราอ่านเป็นบอเราก็อ่านจนจบบ่เราอ่านอยู่บ่
จบแล้วก็ไล่ทีละข้อใช่ไหมลูกไล่ทีละข้อใช่ไหม
ฝากตัว แม่อะไรที่ละครไปเลย
ไรบูเรา
อันนี้ฉันเป็นคนคิดขึ้นมาแล้วจะบอกที่
หลดก็อย่างไรเด้อ
ตอนแรกนี่
แม่น้องเพลงนะอ่านจนจบทุกข้อแล้วก็ไล่ไปทีละข้อ
ถามทุกข้อไล่ทีละข้อ
เพราะว่าอย่างบางทีความที่ว่าหนึ่งมันก็สิมองว่าเจ้าของเป็นคนบ้านนอกบ้านหน้าเฮานี่ล่ะ ในห่างเฮากับบ้านนอกคือกันล่ะ <laughs> เออกับบ้านนอกคือกัน
ทำได้อยู่เด้อ ไปใช้แล้วนี่
บัดที่นี่ เพิ่นถามว่าน้องสิได้แต่งตัวแบบใดนั่นคือความเป็นห่วงว่ากลัวว่าเราจะเอามาใส่เป็น
เขามีลาบเป็ด เอามาส่ง
character แบบว่าโป๊เปื่อย โซ่งามดาก <laughs> เออจังใดอีกระวังใดอีก
ลืมละ
โว้ย
เมื่อกี้ว่าไง ฉันถามฉันจนลืม
ไม่แม่ถามอะไรบ้างหนึ่งเรื่องชุดอะไรอย่างอีก
โอ้หลายอย่างอยู่มันก็จำอะไรแต่มันก็หลายอย่างอยู่ถามสอง
เอาก็ คัดเลือกออกมา สิ่งที่เราเว้านั่นว่าอีหยังแน่
อัน กูเพิ่นถามว่า ก็ว่าหลายอย่างเนาะจำอะไร แต่ว่าเรื่องที่บอกเมื่อกี้ลืมมันเตรียมไปแล้วที่มันบอกลาไปมันลืมไปแล้ว
ไม่หนึ่งเรื่องชุด
ชุด
สอง เรื่องเงื่อนไข
เงินไขการทำงานหนีงานอย่างเรือดังมาแล้วยังไงสิมันก็มีหลาย
ดังตั้งแต่บ่ทันได้เซ็นสัญญาพุ่นพี่น้อง
ดังเรื่องสัญญา
บ่ค่อย ใจ บ่ทันได้เซ็นเด้ตอนที่บอกน่ะบ่ทันได้เซ็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเพราะว่าอันเฮ็ดเพลงมันเฮ็ดรวดเร็วมันบอกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วเรื่องเอกสารสัญญามันก็บ่ทันเรียบร้อยพ่อมันเรียบร้อยแล้วเฮาก็ไปออกงานแม่นบ่
อัน
บัดที่นี่พ่อน้องก็บ่สามารถ
กินยังหนีไม่นี่
น้องบ่สามารถที่จะเซ็นเองเพราะว่าอายุยังไม่ถึง20 ปี
เป็นผู้ปกครองรับประกัน
เออก็ต้อง มีผู้ปกครอง
รับรอง
มาเซ็นรับรองมาเซ็นรับทราบ
รับผิดชอบ
เพราะว่าน้องยังเป็นเด็กน้อยอยู่บ่ได้สามารถที่จะแบบว่าเขาบ่ได้จับมือไปเซ็นเองหรอกเด้พี่น้องต้องให้ครอบครัวรับรู้พ่อแม่รับรู้ว่าเอออะไรยังไง
เป็นตะลึตัวเทยลาใช่วิกตัวนี้ใช่ไหม
<laughs>
สิริตื่นคนนึงที่ตรวจวิก
คือบ่ค่ะคือบ่
พูดอะไรมาจูงไง
ฮะฉันเนี่ยมัน
แม่เพิ่นว่าปานฝรั่งว่าซั่นค่ะ
เออก็สวยปานนั้นล่ะลูก
ว่า
แต่ว่านั่งแอบคือโซเฟียอยู่ดิ
คุณก็ดูให้มันสวย
น้องโซเฟียไหม ไม่ใช่โซเฟียที่ว่าเป็นลูกครึ่ง
นี่เออมันต้องอย่างนี้สิลูกอุ้ยโอ้โหแล้วบัดนี้ แต่ฉันเอาลงสิฉันเน็บหูมันเป็นตะเบิง
ฉันนึกอ่ะ
คันฉันโมเนบหูฉันก็ปึกซื้อคือกัน เออหันหน้าไปบัดนี้
อุ้ย อุ้ย
นี่ไหนบัดนี้เอา
ใครผักปะจ๊ะ
<laughs> ไม่ใช่มันไม่มีต่างหูเฉยๆหรือเปล่า เออ ได้อยู่
17 ปี
17 ปีด้วยเนี่ยโซ
ไงปานนี้
น่ะ
อุ้ย
<laughs> นี่เห็นบ่พี่น้อง
คือน้ำอ้อย
มันก็ได้อยู่ คือจังใบปอนี่รถแห่ใบปอน่ะเห็นบ่ ไม่อยู่นะลูก
ก่อนนี่คือใบปอเขาต้องคือใบหนาดกับลูก จะอยู่ใบปอได้
เปลี่ยนพิงให้ลูกโอ๊ยพระเจ้าก็ได้เนาะ
หรือตรวจบิ๊กหรือตรวจคนฉันหรือตรวจบิ๊ก
น้องก็เลยสิว่ามั่นใจ
ฉันหรือตรวจบิ๊กอยู่นี่ เป็นอะไรบิ๊กเอ้ยสบายดีอยู่บ่
โอ้ย โอ้ย
แห้งมัดขึ้นปะนี่วันใกล้ตีปะนี่
บอกความที่ว่า
วันใกล้แนะนำ
น้องนี่เป็นคนที่แบบว่า
แต่งหน้ายาก
หาเอียงใจนี่คือยาก
ฉันบอกน้ำแม่นะว่าแม่พอซื้อซะ
ฮะ
รูปแม่เนี่ยเปรียบมันถาดใช่ไหมจิล่ะ
ขาด
หาแนวแต่งไงยากคักใช่ไหมให้จะได้กับบ่แหลมบ่งามบ่เหลื่อม
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ